ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ ประเด็น iSee วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนี่นะครับไปไขข้อสงสัยว่าไอ้เจ้ายุงนี่นะครับมันชอบกัดคนประเภทไหนครับ
ฟันธงเลยว่าจะต้องชอบกัดคนอ้วน
ไม่คนผอมก็โดน
เอางั้นคนที่แบบไม่ค่อยอาบน้ำ
นี่ผมขอเถียง
สกปรกเพราะยุงชอบที่สกปรก
ผมอะ อาบน้ำมาตลอดขัดมาอย่างดียุงยังชอบกัดผมนะครับ
เอาจริงเหรอเอาแล้วไม่แต่มันก็ต้องมีเฉพาะสิคือนั่งสองคนมันต้องมี
กัดหมด
อืม
แบบยุงกัดคนนี้มากกว่าไม่กัดคนนี้อย่างนี้
กัดหมด
ตกลงชอบกัดใครกันแน่
เอางี้ดีกว่าครับไปหาคำตอบกันเลยดีกว่านะครับว่ายุงเนี่ยชอบกัดคนประเภทไหนไปดูกันเลยครับ
กัดหมด
ปกติแล้วยุงในธรรมชาติเขาจะชอบเรื่องเกี่ยวกับคลื่นความร้อนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เหงื่อเยอะคนที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงปกติเนี่ยยุงจะชอบเพราะเป็นตัวดึงดูดไอ้ตัวนี้มันเป็นเขาเรียก chemotactic หรือเป็น thermotactic ซึ่งทั้งสารเคมีแล้วก็ความร้อนเป็นตัวดึงให้ พวกพยาธิภายนอกหลายชนิดนี่เข้ามาหา คนมักสงสัยว่าทำไมยุงกัดแล้วมักจะคันมันอาจจะเนื่องมาจากเราเกิดภูมิแพ้ก็ได้นะครับเพราะว่ายุงกัดบ่อยๆเนี่ยก็มักจะมีโอกาสที่จะสร้างลักษณะของแอนติบอดีที่เป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อโดนครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยปฏิกิริยาของตัวแอนติบอดีในตัวคนเองเนี่ยทำปฏิกิริยากับน้ำลายของยุงที่มากัดครั้งที่สองที่สามก็ทำให้เกิด อาการมากผิดปกตินะครับอาการคันอะไรพวกนี้ที่ง่ายสุดก็คือใช้พวกคาลาไมน์ใช้อะไรพวกนี้ซึ่งทำให้ผิวหนังเนี่ย healing หรือหายตัวได้ไวนะฮะถ้าเราไม่พยายามไปเกาเพิ่มนะมันก็ภายในไม่กี่ชั่วโมงก็หายไปได้เองครับแต่ความจริงเนี่ยยุงมีหลายชนิดนะครับยุงยุงที่กัดแล้วไม่คันก็มีเยอะจะมียุงหลายชนิดที่กัดแล้วคนที่แพ้รุนแรงอย่างพวกยุงตัวใหญ่ๆนะครับพวกยุงเสืออะไรพวกนี้พวกนี้ปากจะใหญ่กว่าแล้วเรากัดเนี่ยทำให้เกิดเหมือนกับการอักเสบหรือการแพ้มากปกติ ถ้าเราจะป้องกันได้เนี่ยเราต้องทำตัวให้ สะอาดแล้วก็เย็นตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะกลายเหมือนกับกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนะครับ วิธีที่ง่ายสุดผมว่าน่าจะติดต่อทางด้าน อนามัยและสาธารณสุขที่เขามีพวกไซเบียดอย่างเงี้ยของการควบคุมพวกตัวอ่อนหรือพวกป้องกัน การฟักตัวของไข่ของพวกยุงนะครับพวกนี้ก็ทางหน่วยงานราชการนี่แจกให้ฟรีนะครับแล้วถ้า ใช้ต่อเนื่องนานๆเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยลดประชากรของยุงได้มากเพราะว่าการที่มันลดแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงเนี่ยมันก็ทำให้วงจรชีวิตของยุงนี้ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะโอกาสที่ยุงจะ แพร่พันธุ์ต่อไปได้มันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ การป้องกันโรคพวกนี้เนี่ยมันต้องช่วยกันทุกคนนะครับไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะคนที่ป่วยแล้วหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วต้องพยายามป้องกันตัวเองแต่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือยังไม่เป็นตอนนี้นะครับก็ต้องช่วยกันนะครับทุกคนจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อทำให้เกิดการป้องกันโรคสมบูรณ์ในประเทศของเราครับ
อ๋อ
โอ้
ไอซี
ไอซี
เป็นยังไงบ้างครับจะว่าไปแล้วนะครับผมยุงเนี่ยความจริงมันก็ไม่ได้เลือกนะคือกัดทุกคน
อืม ใช่แต่ให้ดีก็คืออย่าไปตีมันเลยจะได้ไม่ทำบาป
เออ จริง
อดทนปะเคยโดนเคยโดนยุงกัดแล้วแบบ
เป็นการฝึกจิตไงพี่
อดทนเดี๋ยวมันก็หายไปทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อดทนอีกสักพัก ผมไม่สบายเป็นไข้
เป็นไข้เลือดออกเออใช่ต้องระวัง
ไม่มันก็ต้องมี มันก็ต้องมีความพอดีนะครับทุกคนครับ
เออก็ป้องกันละกันเพราะว่าบางทีเนี่ยยุงก็เป็นพาหะของไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนี้เนาะเออได้ข้อมูลดีๆแล้วตอนนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากกันกับช่วง
ครับ ใช่ครับผม
iTeen Inspire ค่ะ
iTeen Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ทุกวัน
แรงบันดาลใจดีๆวันนี้เราจะพาไปพบกับนางสาวไทยคนที่ สี่สิบ กับหมิง ชลิสา หรืออรินมาศบุญครองทรัพย์ เธอมีแรงบันดาลใจดีๆในการดำเนินชีวิต โดยมีคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดี จะดีอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงแม่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบรรยายครั้งเดียวคงไม่หมดนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคำสอนความรักที่คุณแม่มีให้นะคะ ก็มีให้เรามาตลอดทั้งชีวิตแต่ว่าถ้าสำหรับตัวหมิงเองเนี่ยคุณแม่เนี่ยต้องถือว่าเป็นทุกอย่างค่ะ เป็นต้นแบบที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลครอบครัวละกันเพราะหมิงเชื่อว่าคนเราทุกคนก็มีแบบอย่างการดูแลครอบครัวต่างกัน แต่ว่าในมุมมองของหมิงก็รู้สึกว่าแม่เขาก็ใช้ทุกวินาทีดูแลเราและดูแลคุณพ่อดูแลน้องได้เป็นอย่างดี เหมือนเขาอุทิศทั้งชีวิตเขาเพื่อครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะหมิงรู้สึกมันเป็นหน้าที่บทบาทเสียสละอันยิ่งใหญ่มากที่หมิงรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมีครอบครัวหมิงก็อยากเป็นได้อย่างคุณแม่ค่ะ ก็รักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
เห็นไหมนะครับว่าแรงบันดาลใจดีๆสร้างได้ทุกวัน อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ ว่าแต่วันนี้คุณมองเห็นแรงบันดาลใจดีๆแล้วหรือยัง
แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์
อิ่มด้วย
แปดโมงห้าสิบ ทางททบห้ากับรายการไอ
ไอทีน
ที วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอิ่มมาก